เอ วิทิต แลต อดีตดาวร้ายในตำนาน เป็นอีกหนึ่งดาราที่หายหน้าหายตาไปนานมากสำหรับดาราชื่อดังอย่างเอ วิทิต แลต นักแสดงและอดีตนายแบบหนุ่ม ลูกครึ่งไทยอเมริกา โดยมีคุณพ่อเป็นชาวอเมริกัน มีพี่น้อง 3 คน ซึ่งเขาเป็นคนโตสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลสงขลา ซึ่งเขาเข้าสู่วงการในปีพ.ศ. 2531 เริ่มจากการเป็นนายแบบ และมีงานหลายชิ้นจนเป็นที่รู้จัก ซึ่งเขาแสดงกับสินใจ ต่อมาคุณคิงสมจริงศรีสุภาพได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยมีภาพยนตร์เรื่องแรก ชื่อกริ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เขาได้แสดงร่วมกับดาราชายวัยรุ่นชื่อดังในยุคนั้นได้แก่ มอสปฏิภาณ แท่งศักดิ์สิทธิ์ โมดปราโมท ปิงปองสแกวันยงใจยุทธ และหมอกนัทสิมา ปัจจุบันเอ วิทิต แลตได้ครองรักกับภรรยาสาวเปิ้ลสิริพร และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องเนสลี่ ที่ตอนนี้โตเป็นสาวหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก homeinsuranceworld.com ขอบคุณค่ะ